เอาเราฮัลโหลโจโจสวัสดีครับ เดี๋ยวต้อนรับเข้าสู่ DailyLife นะจ๊ะนี่เราก็จะมาต่อกันเลย เราจะทำอะไรกันครับ
เราจะทำงานครับ
เหรอ ว้าว มัน very good มาก มันแบบ amazing in Thailand
คือตัวเชื่อมมันก็ต้องเปลี่ยนกันมันมีอันเดียว เพราะว่าตอนนี้เรามีมีแค่งานเชื่อม
เดี๋ยวเดี๋ยวปิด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 นะ ที่กันต่อ เดี๋ยวผมก็รอเชื่อมข้าง เชื่อมตัวในเสร็จก่อนนะครับเชื่อมแปรที่วางไว้ก่อน เดี๋ยวก็ค่อยติดตัวข้างๆนะครับผม ผิดพลาดตรงนี้ก็อาจจะได้มุงนะครับผม มุง มุงลงพุง
เดี๋ยวภาคโน้น ภาคโน้นยังไม่ได้ไล่แข็งภาคนี้เสร็จแล้ว
ใช่แล้วเจ้าก็เอานั่นให้เองนะ
ฝั่งนึง
เชื่อมจริงเชื่อมจริง ที่จัดการเลยอ๋อผม ไอ้ครับ เชื่อมแปรบอกแปรได้เดี๋ยวการเลย เดี๋ยวก็ใครถ่ายคลิปก็ลงคลิปก่อนเลยนะ สลับกันไป เดี๋ยวเอาเลย เออ เออ
สลับกันลงคลิป
เออแต่ว่าเราว่าเพราะมันเป็นนี่
อ้าวโอ้ยผมเฮ้ยมีข่าวดี
เด็ก
นี่
ดีเลยบ่
นี่นี่
ดีทุกท่านสิ
อ่ะ
เออถ่ายแล้ว เอาเอาไปเลย
นี่
เดี๋ยว
นี่
เดี๋ยว
นี่เรา
ทำไมเหรอ
สอนไม้ดิ
โอ้โอ้
จัดซื้อมาใหม่แล้ว
เหรอ
ใช่
เออ
นะ
เออ
เยี่ยม
แมนแมนซูน แมนซูน ถูกป่ะไม่รู้
สว่านใหม่ท่านผู้ชม
แมนซูน
หายห่วงหายห่วงเรื่องสว่าน ผมชาร์จแบตทุกร้อยหมดแล้ว
เออ
ชาร์จตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เอาตรงนี้รอกันตรงนี้ตรงนี้รอ ตรงนี้รอ
ตัดรอบอ่ะพี่วะ
เออ นี่ ตรงรอ เออจะแต่งนะ
สีแดงรอบนอก
เส้นไหนอ่ะ ชอบเส้นไหน ดูเฉยดู ดีเลย โอ้จะเต็มเนาะ
เสียบไม่เข้า
ยอดเลยผมเห็นเจอได้ผมรู้สึกว่างานจะหรูหราขึ้นมาเลย
นานๆว่าจะไปซ่อมสาวมัน ผมสั่งสั่งถามมาแล้ว
จะแน่เลยลูกพี่ ฮะเนี่ยบอก เออเออที่ไหนตรงเลย
เรานั่งร้านมีตัวไหมตรงนี้
เออดีดีเลยไป เออ
เดี๋ยวข้างร้านจะเด็น
เดี๋ยวเราเสร็จแล้วก็เชื่อมจะได้นะมันต้องย้ายแล้วครั้ง แต่งตัวเลย
ระวัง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 เลย
แต่งเลย ไหน สีสีอะไร เฮ้ยไปเลยเพิ่งข้างในอยู่ เดี๋ยวข้างในเอาเอานี่ก็ย้ายละครั้งนั่งด้านใดครั้ง
เชื่อมใหม่เชื่อมดี
เดี๋ยวจัดการก่อน
การไล่พ่นสีออก
เออเอาสีคนไม่ได้เดี๋ยวที่มัน
ได้ได้ไปสีอยู่ไหน
เอาเออ
เฮ้ยเราลืมซื้อซื้อซื้อสีมาเฮ้ย
เออจับอยู่เดี๋ยวลงเพจ
ตั้งนี้ก่อน
นอนยิ้ม
แม่ดูกล้องให้พ่อหน่อยพ่อขึ้น
มันเหลือหรือเปล่าสีนะ
แล้วก็เอาหินยัดไว้
เหลือนิดนึง
เดี๋ยวเราจะ
ผมได้โฆษณาก็ได้
น่าจะไม่พอ
โฆษณาก็ได้ เพราะว่าข้างในมันเห็นนะ
เหลือนิดเดียวเอง
เออ
ผมก็เอาไปซื้อนะ
เออซื้อดี โอ้ไป
ข้างโน้นมันจะขึ้นปูนข้าง
ทางนี้เหมือนจะขึ้นครัวแล้วนะ
เอายกลงให้หน่อย
แหวกมันลง
ยกเลย โอเค
เอาลงหรือเอาขึ้น
ได้ได้ได้เอาขึ้นเอาลงเลย
ไอ้หนูลบ
โอ้
ห้องใส่
มันจะป้าเอ้ย ป้าเปล่า
อะไรจะปา
เก็บสีก่อนนะครับ เอฟ ซี
เกไม่ได้บอกต่อ
เออ น้ำมันเลย
ใช้ถุงมือหรือเปล่าพี่เปล่า
ฮะ
ถ้าใส่ถุงมือมันจะเกะได้อยู่
ไปไปเต็มเต็มแล้วฮะไปเต็ม ไป เดี๋ยวขึ้นไปก็แต่งตัวเลยนะใส่เสื้อเลยน้ำยาเลยนะ
สีหมดแล้ว โอเคภารกิจสำเร็จครับเอฟซี
ซื้อให้นะตะไน
สีหมดเลย
พ่อพ่อมาพ่อ
ไปซื้ออันนี้ให้แน่เอาตัวอย่างไปเนี่ย
ซื้อสีให้หน่อย สีพ่นให้หน่อยไปซื้อบ้างเปล่า
ซื้ออยู่พ้นแค่น่ะ
อ่า
เออ
เป็นไงสนใจเหรอโทษทีโทษที
ไม่เลยไม่เลย
เอาตัวอย่างไปนะ
ภารกิจผมสำเร็จแล้วครับ เอฟ ซี
ก็สีหมด
สีหมด
อ่า
เอาเอาตัวอย่างนะให้เพื่อนไปตะไนเอาเงินให้เขานะ
เอาเงินกำลังเงินนะ
เดี๋ยวพ่อไปซื้อสีก่อน
พ่อแกเป็น
อ่า
นะ เอฟ ซี
เดี๋ยวพ่อไปซื้อสีพ่นเขา
คน รับเหมาก่อสร้างแกคงไม่ต้องตัวอย่างหรอก
เออแกมาคือกันนะพ่อเนาะใช่ไหมล่ะไม่รู้ทุกอย่างใช่ไหม
เรานี่แหละ
เออ
ว่าจะเอาแบบไหน
เออ
มาไอ้ฮะ
นี่ครับผม
ต้องเอาตัวอย่างให้เพื่อน
สีกันสนิมพ่อสี
แล้ว
เดี๋ยวเอา
ว่า
กันสนิม
สีแดงมาบ้างนะ
เดี๋ยวนี้มา
โอเค
ลำตัวเหยียบมาให้หน่อย
เงินเงินเงิน
จะได้
ครับผม
เรานี้พี่หน่อย
เงินเงินเงิน เดี๋ยวบาท มา
ได้ไหม
มีมีเงินไปนั่งพอเนาะ
ซื้อกี่อันตะไน
นี่เก็บเอาเดี๋ยวมันจะ
ตัวนี้ เป็นอุบัติเหตุ
ไอ้มาหาแกไป
เปลี่ยนร่างนะ เขาลงกี่นาทีแล้วลงขึ้นมาหน่อยนะถ้าครบ
พี่เอกก็จะ
ไม่ลงละเอายาวเลยยาวเลย
เชื่อมจุดที่จะยึดนะฝาเจด้าด้านนี้นะพี่
ยังหกอยู่เลย
เชื่อมอีกประมาณ สี่ตัวนะครับเราก็ทำไปทำการยิงเลย
ทำได้พ่อก็พวกมึงก็มา
ระหว่างนี้ก็รอพ่อก่อนพ่อจะไปซื้อสีกันสนิมมาผมจะขึ้นไปเก็บ
เออของนี้ต้องมีพ่อพกของนะพอพูดไม่ไม่มีตังค์
เดี๋ยวเขาก็ลดให้ เจ้าบอกว่ามีแค่เงินร้อยเดียวเดี๋ยวเขาก็ลดให้
ไอ้ เดี๋ยว มันมีมีตัวรองเหรอในตัวรองหายหายแล้ว
งานแรกกับพวกเราวันนี้นะ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย
ฮะ
อากาศค่อนข้างร้อนนะ ฤดูหนาวแต่ว่าร้อนนะครับพี่
เออ
ไม่หนาวเลยเนาะ
ใช่
ตามันก็ร้อนแล้วเชื่อลงก่อน
แต่งตัวนะแต่งตัวให้เสร็จ
อายา
สุดยอดพี่บ่าว
เดี๋ยว
ร้อน
ร้อนจริงนะวันนี้
หลังคาต้องมาแล้วล่ะ
นี่นี่นี่ต้องมาเฮ้ย มาเฮ้ยเยอะเลย
เห็นไหม
ผมจับเขาอยู่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เออ เห็น
นี่หินไหน
เออลง ไม้ก็ได้ นะ
บอกใจมันไม่
มันเออมันตกใจนะมันมันเหมือนมันไม่สนิทนะ
เฮ้ยหินไหน
เออเออเออมันมั่นคง
ใจนิดหน่อยนะ
ตกใจนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
เราว่าเราไปนี่ไหม
โอ้เอาละครับบ๊ายบายครับ
ไปอ่ะ เมื่อกี้ที่ดูก่อน
ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
โอเค
ขึ้นใหม่ได้ไหมครับ
ครับผมเดี๋ยว
ครับผม
ทีนี้ก็ดูวิธีชื่อก่อน
เดี๋ยวสวัสดีครับ
อีกหน้าค่อยปิดอีกนะครับ